สวัสดีครับวันนี้อาจารย์ดวงสุริยเนตรได้พูดถึงการนำปีเกิดไปชี้ที่เสาพลังจิตแล้วเอา ดาวที่ชนไปดูแถวปีเกิดบอกถึงความคิดทางอาชีพนิสัยแล้ว ก็นำมาเทียบกับมหาบท รายละเอียดเชิญฟังอาจารย์บรรยายได้เลยครับ
ตัวอย่างของอาจารย์เดินมาดูว่า ในแถวปีเกิดเนี่ย มันจะมีความหมายอยู่สองคาถา คือ มาตา และก็ปิตา ทั้งหมด7อันเนี่ย หรือ7ช่องคาถานี้ เราได้รับ ความชัดแจ้งอยู่ มาตาปิตาปิตามาตา ลักษณะอย่างนี้ท่านก็ประมวลเอาสิครับว่าการคัด เรื่อง ปีเกิด เสาพลังจิตเบื้องต้นนั้น คัดส้มได้เกรด1เบอร์1หรือเบอร์2หรือเบอร์3ถ้าเบอร์3ก็เป็นส้มขนาดเล็ก แต่นี่เรามาอย่างนี้เราก็ควรจะคิดว่า เป็นส้มขนาดใหญ่เบอร์1ได้ไหม เราก็คิดดูสิครับว่า มันน่าจะได้ไหม เพราะว่า5ปิตา6มาตา5บันเป็นธงชัย6เป็นพังคะก็ไม่น่าเสียหาย เพราะว่าไอ้6พังคะเนี่ยวันเกิดปีนี้เนี่ย เป็นมาตาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันดื้อนะ แต่มันไม่ใช่ดื้อรั้นดื้อด้านนะครับ มันเป็นอย่างนี้ว่าจุดง่ายๆกับความรู้สึกจริงๆว่าเนี่ย ถ้าเรามีความพอใจหรือ ผู้ที่จะมาให้เราเมตตาช่วยเหลือเขานี่ เขามาด้วยความจริงใจมาด้วยความ ขอร้อง เราก็ยินดี ที่จะปฏิบัติให้เขาได้โดย เป็นใจโดยไม่รังเกียจอย่างนี้ แล้วก็ปิตาห้าปิตาเป็นธงชัย ก็สามารถจะนำหน้าชื่อเสียงเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำได้อย่างธงชัยก็ถือว่าใช้ได้ เดือนที่8นี้ ก็ต้องอ่าน2จุดด้วยกัน ทีนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังว่า สมมติว่า ตัวหนึ่ง เป็นปิตา อีกตัวหนึ่งมันเป็นหินะ อย่างนี้ เราอ่านคู่เราจะอ่านอย่างไร เราต้องแปลว่าทั้งบรรทัดนี้ มันมีคุณ มันมีโทษ มันมีดีมันมีเสีย ด้วยลักษณะของดาวทุกตัวนะครับ ไม่ว่าดาวอะไรครับ อย่างเราถือหลักอันสายกลางว่า ถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์มันก็ให้คุณ ก็มาก่อให้โทษ ถ้าเผื่อ ดาวบาปเคราะห์ มันก็ต้องให้โทษมากกว่าให้คุณ มันก็มีทั้งคุณและทั้งโทษมากน้อยกว่ากันเท่านั้น เพราะนั้นสมมติว่า เลข ของมันเจอหินะตัวหนึ่งเจอปิตาตัวหนึ่ง หินะอยู่แถวสมองก็คือว่า พ่อเป็นคนที่ มีความคิด เอาแต่ความรู้สึก เอาแต่ความคิด ของตัวเอง เพราะฉะนั้นหินะกับปิตานี้ เราก็ถือลักษณะว่าการเป็นผู้นำการเป็นผู้ใหญ่นั้น มันต้อง เอาแนวทาง เป็นสายกลาง เป็นส่วนรวม จะดีกว่า ถ้าเอาแต่ใจตัว อยู่ตลอดเวลา มันก็ต้องมีการขัดแย้ง เพราะนั้นคำว่าหินะนี้ท่านจะต้องแปลว่า ความคิดที่แตกเหล่า แตกกอ หรือมีความคิด ที่พลิกแปลง ออกไปจากความรู้สึก แต่ในเวลาเดียวกัน ความคิดพลิกแปลง หรือความคิดที่แตกต่าง ออกไปนั้น มันไม่น่า ผิดปกติอะไรมากหรอก เพราะอย่างน้อย มันก็มี สัญชาตญาณ เช่นว่า พวกเลขหนึ่งเป็นหินะ ท่านจะรู้เลยว่าคนนี้ เป็นคนถือดี ถือว่าตัวเขาคือพระอาทิตย์ ข้าจะต้องเป็นใหญ่ในความคิด เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเหยียบย่ำหรือมา ดูหมิ่น ดูชัง เขาจะต่อสู้ โดยไม่ แยแส อะไรจะเกิด มันก็จะต้องเกิด เพราะว่าหินะเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่เสือก็60ดีก็40แล้วบรรดาพุทธบาปเคราะห์ด้วยแล้วนี่แสดงว่าเขาเนี่ย หรือ ความคิดเห็น หรือว่าตัวเขาทำความถูกต้องเขามีเกียรติเขามีอำนาจ อย่างนี้เป็นต้น ท่านเชื่อไหมครับ คำพูดของท่านหนึ่งเป็นหินะเนี่ย ถ้าคุณกล่าวถึงใครเขาพูดดีเนี่ยคนนั้นเขาจะชมว่าคุณเป็นคนดีโอ้ไอ้นี่ดีมาก มันมี คนชมพวกหนึ่งใช่ไหมครับ แต่คนที่เสียผลประโยชน์ โดยคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ไปเตือนเขา ไอ้คนนั้นนะครับมันจะไปตั้งป้อมด่าว่ามึงรู้ภาษาอะไร มึงมีอะไรดีมาจากที่ไหนวะมึงถึงกล้ามาคัดค้านกู เพราะฉะนั้นเราจะเอาคนชม กับคนด่าพร้อมกัน คุณก็เอาสิ แต่เราคิดว่า เป็นอุเบกขา ฟังเขาว่าว่ากันไป เราไม่ออกความคิดเห็นเราก็ไม่ได้รับผิดชอบ เพราะอย่างนี้ก็ดี แต่ในเวลาเดียวกัน ถ้าบังเอิญตัวใดตัวหนึ่งเช่นวันไปชี้ หรือตัวไหนไปชี้ มันเกิดไปเจอเลขอัตตะเข้า เลขอัตตะเข้าเนี่ยมันก็จะมีโดยมากจะเป็นพวกเสาคู่ อะไรเงี้ยนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะมีได้แต่ว่า ถ้าลองตัววันเกิดไปชี้ เลขตัวนั้นเป็นเลขตัวเดียวกับอัตตะ ก็คือเลขของปีเกิดตัวที่หนึ่งนั่นแหละ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วท่านให้จำเอาไว้ว่า ท่านเนี่ยลองถามตัวเองว่า เป็นคนที่มีความคิด เมื่อคิดอะไรแล้ว เราจะต้องทำตามความคิดของเรา เราจะไม่ยอมอ่อนน้อมให้แก่ผู้ใดเป็นอันขาด เพราะมันเป็นความต้องการในทางความคิด อัตตาแปลว่าความคิดสมองของตัวเอง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านจะทำยังไง ท่านก็น่าจะ ลดลาวาศอก ลงบ้างได้ไหม เอาความคิดของเราบ้างความคิดคนอื่นบ้างพบกันคนละครึ่งทางไม่ใช่ว่าคุณดื้อดึงเอาอย่างเดียว เพราะนั้นคุณเองเนี่ยสมมติว่าคุณเนี่ย ไปเปิดกิจการเป็นเจ้าของบริษัทเป็นผู้บริหาร ไอ้ตัวเลขที่มันจะเป็นอัตตาของคุณเนี่ยนะ ก็รับรองว่า ลูกน้องมันอยู่คุณไม่ได้นานเพราะว่ามันบอกว่า งานหนักกูไม่ว่า แต่นายบ้ากูอยู่ไม่ได้ ทำไมมันเรียกนายบ้า ก็คือว่ามันจะเอาแต่ตัวความรู้สึกของนายเถ้าแก่คนเดียวอ่ะ ลูกน้องทำอะไรยังไงไม่ได้มันไม่ถูกใจมันหมดแหละ อะไรนิดอะไรหน่อยมันก็หาว่าทำไม่ถูก ลูกน้องก็หนีหมดอีกหน่อยก็ไม่มีใครทำงานด้วย นี่ ที่เรา ออกลอยกระทงชุดที่8มานี้นั้น เราให้เนื้อหาสาระ ความเป็นประโยชน์ แก่วิชาอาชีพของท่าน แตกต่างกว่า7 เดือนที่ผ่านมา อย่างเห็นได้ชัดเจน ฉะนั้นต่อไปนี้ เราจะอธิบาย ว่าถ้าตัวชี้ ไปตรงกับเลขทะนัง ทะนังตัวนี้ ส่วนมากจะแปลว่าทะนังก็คือธนทรัพย์ก็คือเงิน เราก็ต้องยอมรับว่าไอ้ทะนังไม่แปลว่าเงินใช่ แต่คนเราอยู่ดีๆมันจะมีเงินขึ้นมาได้อย่างไง เพราะฉะนั้นคำว่าทะนังนี้ เราก็ต้องอธิบายว่า ไอ้ตัวนี้ เป็นตัวที่อยู่ในแถวปีเกิดแปลว่าสมอง สมองแปลว่าความคิด คิดที่จะหาเงินด้วยการ ดำเนินการธุรกิจ อย่างใดอย่างเงิน ที่มันให้ได้เงิน เพราะฉะนั้นในชีวิต ของดาว ธาตุนางนี้ ก็แปลว่าถ้าตัวเลข มันเกิดหรือเป็นปีเกิดไปชี้ไปเจอเลขตัวเดียวกับทนางนี้ ท่านจะต้องคิดว่าสมองคนนี้ มันเป็นสมองความคิดที่หาสตังค์เก่งฮะ บางคน มีงานทำอย่างหนึ่งแต่ว่ามี ธุรกิจหลายทาง ทำให้ได้เงินหลายทาง ไอ้อย่างนี้ทนางมันเด่น ท่านลองไปฝึกดูได้ว่าถ้าคนไหนมันหากินเก่งจับนั่นเอานี่นะ ท่านไปดูนะครับว่า มันต้องมีตัวอะไรไปชี้ตัวทนังมัน และทนังมันก็ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วย อย่างสมมติว่า มหาบทดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องใคร่ครวญ และก็ต้องพิจารณา ด้วยความรู้สึกของท่านเอง เพราะฉะนั้นทนังเนี่ย ท่านจะใช้คำว่าเอ้ยคุณจะรวยชีวิตคุณจะรวย แต่เราต้องพูดว่า คุณมีมันสมอง ที่ทำมาหากิน ให้ได้เงินได้ทอง เก่ง ดี ใช้ได้ นะ เพราะฉะนั้นบางคนทำแล้วไม่ได้เงิน แต่คุณเป็นทนาย แต่ผมว่าทนายเนี่ย มันไปตรงกับเลข ที่ในมหาบทเป็นขุมทรัพย์ ตัวขุมทรัพย์เมื่อมีแรงเอื้อมมันจะต้องทิ่มลงมาหาพังคา เพราะนั้นในโลกมหาบทเนี่ย มีจุดร้าย ที่สุดก็คือขุมทรัพย์ลงมาหาพังคา อันนี้แน่ ถ้าทำนเป็นเลขตัวเดียวขุมทรัพย์แล้ว เราก็ทายว่า คุณ ทำงาน หาประโยชน์ หารายได้ ด้วยความมานะภาคเพียรขยันอดทน เหน็ดเหนื่อย แทบจะบอกว่า ไม่คุ้มกับที่ลงแรง ลงทุน ไปด้วยซ้ำ นี่แหละ เพราะฉะนั้นปัญหานี้ ท่านจะต้องคิดว่า เรื่องของแถวปีเกิดนั้น โดยแท้จริงแล้ว แถวปีเกิดบอกอาชีพ บอกลักษณะทางใช้ความคิด เป็นลักษณะของสมองที่จะบอกคนคนนั้น เพราะฉะนั้นเราเจอ ใครที่มีเกณฑ์ตกข้างใน เราก็บอกว่า คุณก็ได้เปรียบญาติพี่น้องคุณนะ คุณเป็นคนหาเงินที่ เก่งนะ ถ้าอาจจะบอกว่าไม่จริงหรอก พี่น้องผม รวยๆ เขาต้องหาเงินเก่งเพราะรวย แต่ผมไม่เก่งเนี่ยผมอะไรไม่รวย เราก็ต้องรีบสวนขวัญปืนเข้าไปบอกว่า คุณพูดอย่างนั้นไม่ถูก คำรวย แปลว่ามาจากบารมี บุญวาสนาของเขามันจะรวยเขาต้องรวย แต่ว่าคุณเนี่ย ไม่ได้ไปขอญาติพี่น้องคุณกินใช่ไหม คุณก็มีความหยิ่งคุณใช่ไหม แต่คุณก็ภูมิใจอีกใช่ไหม ว่าชีวิตทุกวันนี้ คุณได้อาศัยน้ำพักน้ำแรง ของตัวคุณเอง เลี้ยงชีพมานั้นไม่ได้พึ่งใครเลย ไอ้อย่างนี้เนี่ย คุณไม่ภูมิใจอีกหรือ เราไม่ได้มาวัดว่าใครรวยกว่ากัน เราวัดว่าเรามีความสามารถที่เราเลี้ยงตัวเองได้ ญาติพี่น้องคุณรวยเนี่ย ผมก็อยากจะถามคุณว่า เขาทำเองเลย เขาจึงรวย เขาเป็นเพียงนายทุน และดวงเขาได้ปริวารดีได้ผู้ร่วมงานดี มันก็ทำเงินให้เขาเขาก็รวยได้ ไม่ใช่รวยเพราะเขาไปนั่งทำ อย่างคุณดีที่นั่งทำนี่ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเป็นหมอดูนี้ เราก็อยากจะพูดให้ท่านฟังว่า หลายคน ว่าผมเป็นหมอดูไม่ได้หรอกครับ ถามว่าทำไม ผมพูดไม่เก่ง เอ้ความจริงหมอดูเนี่ยมันไม่ต้องเกี่ยวกับคนพูดเก่งนะ ไอ้คนพูดเก่งมันไม่ได้เรื่องเด้อ เอาแต่พูด แต่ว่า ถ้าเรามีหลักการ มีแนวทาง เราเรียนรู้จังหวะ ที่มาและที่ไปของดวงดาว ถ้าอย่างนี้มันมีทางบอกให้เราพูด เราก็พูดไปตามลักษณะความนึกคิดของเราพูดว่าดาวนี้ต้องพูดอย่างนี้ถ้าไม่จะพูดไม่เป็น พวกหมอดูเนี่ยพังเพลินปวดดี เวลาเปิดโรงเรียนสอนวิธีใหม่ระบบใหม่ ไม่มา ส่งสายลับมานั่งฟังนั่งลอกเอาไป หรือใครจ้องว่าใครซื้อชีตซื้อตำราซื้อเทปอะไร ก็จะมาขอยืมขอลอก ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าหน้าไม่อาย คนที่เขาอุตส่าห์ลงทุนซื้อเพื่อจะหาความรู้ตัวเองเนี่ยอยากมีความรู้อยากหากิน แต่ไม่ยอมลงทุนขอลอกกับเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นผมแช่งตลอดเวลาว่า ใครผิดครู ต้องพบความวิบัติ วิบัติในที่นี้ก็คือว่า เวลาดูหมอนึกไม่ออกหรอกมันจะเบลอไปเฉยๆเนี่ยอันนี้แหละของแน่นอน แล้วลองผมแผ่เมตตาแล้วเอาคนไหนที่ไม่ซื่อนะ แต่จะเห็นได้กุ๊กกุ๊กกักกักดูไม่ออก